สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอผมเช่นเคยเฮียซ้งล่งเหงไอ้เล่งหง เจอเจอกันแน่นอนเราจะมารีวิวสินค้าต่างๆมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นวันนี้ครับผมจะมารีวิวสินค้าหนึ่งอย่าง ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่คุณต้องหันมามองตัวเองละกับสุขภาพของคุณในยุคนี้นะครับ สมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก อย่างที่บอกไว้ผมมีโรงงานผลิตขิงผงสำเร็จรูปมะตูมผงสำเร็จรูปโรงงานผลิตชาใบหม่อน มาสามสิบกว่าปีละยี่ห้อบ้านสมุนไพรใครที่เป็นแฟนที่ซื้อผมอยู่นี่ก็รู้อยู่แล้วมีซื้ออยู่ตาม Big C Max Value ซี เจ Express หรือแม้แต่ Golden Place แล้วก็ซื้อทางออนไลน์ของเราก็คือที่ at Herbal House ขายดิบขายดีมากกับโปรต่างๆมากมายนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวอีกหนึ่งสินค้าที่บ้านสมุนไพรนำมาขาย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า กระเทียมดำเดี๋ยวเราไปเจอกันว่าสรรพคุณเป็นยังไงแล้วกินแล้วมันเพื่ออะไรกันวะอ่ามาแล้วครับ นี่คือกระเทียมดำนะครับ มาเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยนะครับ มีเปลือกด้วยเห็นไหมฮะ เป็นกระเทียมดำอบนะครับ เปลือกนี่อบแบบแห้งเลยแต่ว่าโดยคุณสมบัติของเจ้ากระเทียมดำเนี่ยเนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่นะเดี๋ยวผมจับให้ดู เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรสชาติจุยซี่มากชุ่มฉ่ำอารมณ์เหมือนคุณกินกระเทียมโทนที่ดองแช่อิ่มไว้แต่ว่าไม่ได้มีรสชาติหวานแต่รสชาติของกระเทียมเนี่ยยังมีแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากระเทียมดำเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่ขายในประเทศไทยไม่พอนะ ขายให้คนต่างชาติเยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่าอะไรครับสรรพคุณดีเหลือเกินสรรพคุณของกระเทียมดำเนี่ยนะครับบอกเลยใครที่ตอนนี้ฟังอยู่มีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายร่างกายดังต่อไปนี้ <laughs> อย่างเฮียเนี่ยหกสิบมีความดันไหมมีน้ำตาลไหมขึ้นขึ้นลงลงไหมน้ำตาลมีคอเลสเตอรอลไหมถ้ามีอันนี้ผมว่าตอบโจทย์คุณได้นะครับเพราะว่าอะไรครับคนที่เป็นเอ่อเอ่ออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วตัวนี้เนี่ยคนหันมาใช้มากๆนั่นก็คือเบาหวานคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงนะมีบางท่านนี่ถึงแบบโอ้โหกินเข้าไปปุ๊บนี่ถามหาเลยนะน้ำตาลในเลือดเนี่ยถ้าใครเป็นเบาหวานอยู่หรือน้ำตาลในเลือดสูงมากให้รับประทานวันละหกเม็ดแบบเนี้ยหกเม็ดกินเวลาไหนก็ได้หกเม็ดนะครับหกเม็ดนะหนึ่งเดือนคุณจะมาดูว่าน้ำตาลคุณเปลี่ยนไปไหมหรือเปลี่ยนไปไหมแต่สำหรับใครที่ปกติอย่างพวกผู้ที่เป็น ความดันเอ่ยคอเลสเตอรอลเอ่ย ปกติที่เรามีอยู่แต่ไม่ได้รุนแรงมากก็ให้กินวันละสี่เม็ด อย่างเฮียซ้งนี่ตอนนี้ซัดอยู่วันละสี่เม็ด กินเพียวๆอย่างนี้เลยนะเคี้ยวตุ้ยเลยกินกับข้าวก็ได้กินกับอะไรก็ได้ นะครับมันจะให้สรรพคุณคือช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความดันช่วยลดคอเลสเตอรอลที่สำคัญคุณสมบัติของกระเทียมดำเนี่ยนะครับ ในในหนึ่งเม็ดจะมีความเข้มข้นเท่ากับคุณกินกระเทียมขาวเนี่ยสิบหกเท่า คือสิบหกเม็ดว่างั้นเถอะ นั่นหมายความว่าคุณกินวันหนึ่งสี่เม็ดคุณจะได้เท่ากับคุณกินกระเทียมขาวเม็ดขนาดนี้ห้าสิบกว่าเม็ด นี่คือผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เฮียซ้งมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จัก นะครับแพ็คมาอย่างนี้ครับนี่ครับ กระเทียมดำไทย บ้านตาสวนไทยนะครับ จี เอ็ม พี นะครับโรงงานได้มาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี กระเทียมดำ ไทย Black Garlic สวนไทยนะตอนนี้ สามารถสั่งซื้อได้คนสงสัยว่า packing ข้างในมันเป็นยังไง นี่โว้ย <laughs> ข้างในแพ็คใส่ฟลอยด์ มีซิปรูดอย่างนี้ตัดเสร็จปุ๊บรูดเก็บปั๊บข้างในมีตัวกันชื้นเรียบร้อยนะครับน้ำหนัก ห้าร้อยกรัมประมาณหก ประมาณครึ่งกิโล มีเม็ดพวกนี้เนี่ยกระเทียมเนี่ยอยู่ประมาณนะ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดนั่นคือถ้าคุณกินวันละสี่เม็ดคุณจะกินได้ประมาณเกือบเดือนนึง นะครับอยากรู้ใช่ไหม ขายราคาเท่าไหร่ นี่ครับราคาขาย หกร้อยห้าสิบบาทต่อแพ็ค ตาสวนไทยหกร้อยห้าสิบบาท ต่อแพ็คนะครับเก็บได้นานแค่ไหน สองปี อุ้ยกินเดือนหนึ่งก็หมดแล้วถุงหนึ่งเนี่ยหกร้อยห้าสิบบาทเพื่อสุขภาพคุณคุณจ่ายไหม คุณไปนู่นไปนี่ใช้เงินใช้นู่นใช้นี่เพื่อสุขภาพตัวเราเองออกกำลังกายให้ดี ดูแลสุขภาพแล้วก็เสริมด้วยสมุนไพรแบบนี้เฮียซ้งบอกเลยว่าจัดด่วนซื้อไปกินเองก็ดีซื้อไปบอกฝากคุณพ่อคุณแม่ก็ดีซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณรักก็ดีซื้อไปถวายพระก็ยิ่งดีนะบอกเลยครับ ถ้าใครสนใจซื้อติดต่อได้เดี๋ยวนี้เลย ที่ at Herbal House at Herbal House นะครับ at Herbal House นะครับหรือที่เบอร์โทรศัพท์ นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สี่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สี่ วันนี้เป็นสิ่งดีๆที่เฮียซ้งเล่งหงมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลิ้มลองกัน ฝากไว้ครับวันนี้เฮียซ้งเล่งหงมาเรื่องมีเรื่องดีๆมาฝากก็ถ้าชอบก็อุดหนุนกันนะครับ กับสวนไทยครับ กระเทียมดำไทยนะครับ กินเพื่อสุขภาพใครใครก็ต้องรักสุขภาพเชื่อผม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายเลยนะจ๊ะ สุขภาพมาก่อน หาตังก็หาไป เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ